คำจำกัดความของมันคือคำว่าหนัวของมันต้องมีคืออีกนิดเดียวอะหมดแล้วอะมันสวยหรูดูแพงมันเป็นอย่างนี้นี่เองใช้ดีมาก โอเคต้องซื้อ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้มาตามสัญญาเรายังคงอยู่ในช่วง Favorite นะคะ ซึ่งเราก็มากันรัวๆนะ สกินแคร์ไปแล้ว เมคอัพไปแล้ว ตอนนี้มาถึงไอเทมที่ทุกคนน่าจะสนใจกันมากๆนะคะ ก็คือ Favorite Lipstick ประจำปี 2020 ของเรานั่นเอง ซึ่งบิงเนี่ยได้เลือกมาทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ เป็น top 10 ของเราประจำปีนี้ คือต้องบอกก่อนว่าปีนี้เป็นปีที่ลองลิปสติกเยอะมาก บิงเป็นคนที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นโรคเดียวกัน ก็คือเป็นโรคที่ปากมีหนึ่งแต่ซื้อลิปไปเรื่อยๆ ซื้อวนไปก็เลยอยากจะมารวมให้ดูนะคะ ว่ามีอันไหนที่บิงอยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆบ้าง รับรองว่าซื้อตามแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะใครรอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ดู favorite คลิปอื่นก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นี้ไปดูกันเลยปะ สำหรับ number one ของปีนี้นะคะ ที่บิงซื้อมาแล้วบิงชอบมากมากมากแล้วก็อยากจะมาป้ายยาทุกคน ช่วงหนึ่งคือไม่ได้พกลิปออกจากบ้านก็เลยต้องยืมเพื่อนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสีมันสวยแล้วก็ใช้ของมันจนมันบ่นเราก็เลยรู้สึกว่างั้นคงจะต้องไปซื้อแล้ว เราก็เลยไปได้อันนี้มา ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆของ Etude อยู่แล้วนะคะ จะเป็นรุ่น Better Lip Talk นะคะสำหรับชิ้นนี้ของบิงเนี่ยชอบอยู่2สีที่บิงอยากจะเอามาแนะนำแบบ
บอกตรงนี้ว่าต้องมี
นะคะถ้าเป็นรุ่น Signature เขาจะเป็นตลับสีแบบนี้ซึ่งอันนี้จะเป็นเนื้อ velvet นะคะ ซึ่งเนื้อ velvet อันนี้ก็คือสีที่เราทาอยู่เลยนะ เนื้อ velvet ข้อดีคือมันเหมาะกับคนที่ไม่ชอบ matte มากๆ อย่างบิงเป็นคนที่สมมติบางทีทา matte มากๆ เราจะรู้สึกว่าปากมันแห้งจนเกินไป อย่างบิงก็จะเป็นคนทาลิปกลอสค่อนข้างน้อย ก็จะเน้นเป็นทา matte มากกว่า สีแรกที่เราแนะนำนะคะ สีนี้จะเป็นสี BE 119ไม่ใช่แดงแบบแดง velvet อะ get ป่ะคือถ้าแดงมันจะเป็นแดงเกาหลีที่ทุกคนใช้กัน แต่เราอยากแนะนำสีนี้มากเลยอะสีนี้สวยมาก มันจะออกโทนแบบตุ่นๆ แล้วเนื้อมันแบบละมุนมาก มันจะออกแบบจะส้มก็ไม่ส้ม จะชมพูก็ไม่ชมพู คำจำกัดความของมันคือคำว่าหนัวทาแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเข้ากับลุคการแต่งหน้าแต่งตัว แล้วเรารู้สึกว่าเป็นสีที่สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะ คือมันให้ texture ที่เราดู finish look ออกมา มันจะมีความ matte ถูกปะแต่ว่ามันไม่ได้แห้งแบบที่เราคิด ถ้าสมมติอันไหนถูกใจบิงจะเป็นคนที่ซื้อรัวๆ
ปากมีหนึ่ง
เป็นแบบรุ่นเดียวกันแล้วก็ซื้อหลายๆสีนะคะ อีกสีหนึ่งที่อยากมาแนะนำ อันนี้มันจะเป็นคอลเลกชันพิเศษที่เพิ่งออกมาปีนี้ อันนี้จะเป็นสี BR408 ซึ่งสีเนี้ยมันจะออกแบบแดงขึ้นมาหน่อย ใครชอบแบบแดงขึ้นมาหน่อยก็อาจจะไปของ BR408 นางจะมีความแบบแดงตุ่นขึ้นมานิดนึง เห็นไหม ก็คือถ้าใครชอบส้มๆนัวๆไปทางสีแรก แต่ถ้าใครชอบแดงๆแบบแดงที่ทาแล้วหน้าตาดีแน่นอน ก็คือไปทางอันนี้ ทุกคนเคยมีปัญหาเดียวกันบ้างลิปแหลมมากเพราะเพื่อนจะยืมไปใช้ต่อแล้วเพื่อนจะรู้สึกกลัวว่าทำไมลิปมันเหมือนกล้วยเล็บมือนางข้อดีนะของรุ่นนี้เนื้อ smooth สีชัดนะคะแล้วก็ไม่ตกร่องเลยสบายปากนะคะ อยากแนะนำก็ป้ายเลยแล้วกันเนาะต่อเนื่องอันที่2นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้บ่อยม มากๆเช่นกันนะคะ คืออันที่เราทาอยู่สำหรับอันนี้นะคะเป็นของ Style Nanda นะคะ เป็นรุ่น Flash Lip Tint นะคะ เป็นรุ่นที่เราแนะนำไปหลายคลิปแล้ว อย่างตอนคลิปที่แต่งหน้าไปเชียงใหม่เราก็ใช้อันนี้ ซึ่งจะบอกว่าสวยมากมากมากเป็น lip tint ที่บิงรู้สึกว่าบิงใช้แล้วบิงชอบมากที่สุดทาแล้วมันให้ความรู้สึกแบบสาวเกาหลีเลย เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่สีปากค่อนข้างเข้มแบบเข้มเลยเนาะก็ไม่ใช่เป็นคนปากแบบอมชมพูอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นคนสีผิวก็ไม่ได้ขาวมาก บิงก็จะชอบเลือกสี tint เนี่ยให้เป็นสีโทนแดงๆประมาณนี้นะ เพราะว่ามันสามารถเอามาทาแบบ ombre ได้ด้วยสำหรับ texture ของอันนี้นะคะ เนื้อ texture เขาก็จะเป็นเหมือนน้ำใสๆนะคะ ซึ่งพอทาไปแล้วจะไม่เหนียวเลยแม้แต่นิดเดียวก็คือใครไม่ชอบลิปพวกแนวน้ำๆแล้วมันเหนียวๆบอกตรงนี้ว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ คือมันเป็นเหมือนลิปที่เอาไว้ทาให้เราดูเหมือนเป็นคนปากสุขภาพดีอะส่วนสีที่เราแนะนำจะเป็นสีที่ชื่อว่า Maroon Flush นะคะ คือบอกตรงนี้นะคะว่าของมันต้องมีแท่งที่ 3 นะคะ แท่งนี้ก็เป็นอีกแท่งที่ใช้บ่อยมาก แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เพิ่งมาในปีนี้นะคะ เป็นแบรนด์ยี่ห้อ Dear Dahlia นะคะ เป็นแบรนด์ที่แบบเขาทำ packaging สวยมากเลยนะ อันนี้คืออย่างแรกคือต้องให้คะแนน packaging ก่อน เพราะว่าดูหรูหรามาก เขาจะใช้เป็นตัว Marble นะคะ ตัดกับอะไหล่สี rose gold ซึ่งเรารู้สึกว่ามันทำให้ packaging อะดูแพงมากๆ คือรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Lip Paradise Effortless Matte นะคะ ซึ่งอันนี้สีที่เราแนะนำเพื่อนๆเลยก็คือ Amber นะคะ M102 มันจะเป็นส้มโทนแบบชาเย็น แต่ว่าเป็นส้มที่ไม่เข้มมาก ซึ่งมันสามารถใช้ได้กับ everyday look ของเราในทุกๆวัน อย่างที่ชอบคือเนื้อนุ่ม เนื้อเบาสบาย เป็น matte แต่ว่าให้ความรู้สึก texture เป็น velvet ก็คือค่อนข้างสบายปากไม่หนักปากเลยนะคะ เนื้อแบบปาดทีเดียวสีชัดแล้ว เป็นสีที่เราอยากแนะนำมากคือจะลุคสดใสหรือว่าลุคไหนก็เอาอยู่นะคะ แล้วเนื้อเขาแบบแน่นมากอย่างอันเนี้ยบิงใช้แบบจนจะหมดแล้วอะเนี่ยคืออีกนิดเดียวอะหมดแล้วอะรุ่นอื่นบิงก็ได้มีโอกาสลองมาแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเราชอบรุ่นนี้ที่สุดเพราะว่าใช้ดีมากๆแล้วสีเนี้ยเป็นสีที่เพื่อนๆน่าจะชอบเหมือนกัน ใครหาลิป matte ที่แบบเนื้อดีๆ texture ดีๆ แล้วก็สีสวยๆอะแนะนำเป็นรุ่นนี้ของ Dear Dahlia แต่ว่าข้อเสียคือราคาอาจจะแรงนิดนึงสำหรับเทียบกับลิปอื่นๆเนาะเขาน่าจะมีเคาน์เตอร์อยู่ค่อนข้างหลายสาขานะคะ อย่างที่บิงเคยเห็นที่เมกะบางนา หรือว่าซื้อตามร้านแบบ BFF อะไรเงี้ยก็จะมีขายอยู่ ซึ่งเราซื้อมาจากร้าน BFF แท่งนี้สำหรับอันต่อไปนะคะ เป็นอันนี้นะคะ เป็นอีกอันที่ใช้บ่อยมากๆ สายเกาห้ามพลาด อันนี้นะคะ เป็นของ MAC ซึ่ง MAC ปีนี้ได้ Ambassador เป็นลิซ่าแบ็คพิงใช่ไหมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยฝอแต่เก่ามากอะเอาเป็นว่าสายเกาไม่ควรพลาดนะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า MAC Powder Kiss Liquid Lip Color นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นลิปเนื้อกำมะหยี่หรือว่าเนื้อแบบง่ายๆก็คือเป็นเนื้อมูส ซึ่งทาแล้วอะพวกเนื้อแบบนี้ข้อดีคือสบายปากมาก นุ่มมาก แล้วก็ให้ความรู้สึกคือสีชัด อย่างสีที่พิงแนะนำจริงๆพิงชอบใช้อยู่ 2 สี แต่ว่าอีกสีหนึ่งอะนางหายไปแล้ว แต่ว่าก็คิดว่าจะต้องไปซื้อใหม่เพราะว่าอันนั้นก็แท่งที่ 2 แล้ว สีนั้นจะใช้บ่อยมาก ก็คือสีที่เราทำ create look แต่งหน้าอันนี้ไปนะคะ สีนั้นจะชื่อสีว่า Sorry Not Sorry นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่เราชอบ สีนี้ชื่อสีว่า Devote to Chili นะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงแบบ spicy นิดๆ ก็คือแดงที่เราทาอยู่ที่ปากเลย มันจะมีความรู้สึกแบบเป็นแดงฉ่ำๆ แดงก่ำๆ แต่ข้อดีคือมันเป็นเนื้อมูสที่ทาแล้วเบาปากมากๆมากๆคือทาไปแล้วแบบ มันปรืดปราดอะคือเรารู้สึกว่ามันใช้ง่าย อย่างก่อนหน้านี้บิงเคยลองรุ่นที่เป็น powder kiss ที่มันเป็นรุ่นแบบเป็นแท่งอะซึ่งอันนั้นอะบิงรู้สึกว่ามันแบบหลุดง่ายมากเลยอะคือมันไม่ค่อยทนเท่าไหร่เนาะ มันเหมือนแบบทาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หลุดแล้ว อันนี้ก็จะมีความทนขึ้นมามากกว่านะคะ แต่ว่า texture พอทาไปก็จะให้ความรู้สึกเหมือน powder อยู่ดี เราสามารถเอามาทาแก้มได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาก็เกลี่ยง่ายมาก ปกติก็จะใช้ทาปากแล้วก็ทาแก้มไปด้วยเลยในวันสบายๆอ่ะต่อไปนะคะ แบรนด์นี้ไม่ติดไม่ได้นะคะ เป็นแบรนด์ที่แบบ main เราเป็น ambassador เนาะ เราก็ต้องใช้นะคะ ก็คือเป็นของเฮล่านะคะ ที่เจนนี่แบบใช้เยอะมาก สีที่บิงเลือกมาให้เพื่อนๆนะคะ ขอแบ่งเป็น 2 รุ่นเนาะ ก็จะเป็นคอลเลกชัน Spicy Nude นะคะ ก็จะเป็นรุ่น balm แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นรุ่น gloss เดี๋ยวมาพูดถึงรุ่น balm ก่อนรุ่น balm อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนลิปบำรุงที่เปลี่ยนสีปากนะ สีที่บิงรู้สึกว่าสวยมาก คือสีที่แบบทาแล้วแบบเฮ้ยมันได้ มันมีความแบบออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ จะเป็นสีเบอร์ 429 ก็จะเป็นโทนแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อย สิ่งที่รู้สึกคือพอทาเสร็จอ่ะมันจะเย็นๆปาก ซึ่งทาแล้วแบบก็เหมือนบำรุงปากไปเลย แล้วก็เปลี่ยนสีเหมาะกับใช้แบบวันสบายๆ แล้วก็ทำให้ปากเราดูอิ่มฟูมากขึ้นนะคะ อย่างแรกคือเราต้องชอบ packaging ก่อน เพราะเรารู้สึกว่า packaging น่าใช้มาก คือดูสวยมาก แล้วเจนนี่ก็คือใช้ก็เลยแบบเออรู้สึกว่ามันต้องใช้ คือเป็นลิปบาล์มบำรุงจริง ๆ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะไม่ได้ติดทนมากเท่ากับรุ่นอื่น ก็ถ้าใครซื้อมาใช้ก็อาจจะต้องเติมระหว่างวัน แต่ว่าเรื่องสีให้คะแนนเต็มเพราะว่าสีของเฮล่าสวยมาก เหมือนเขายังไม่เข้าไทยต้องไปซื้อตามร้านหิ้วหรือว่าร้านที่ขายเกี่ยวกับเครื่องสำอางเกาหลีอาจจะมัลตี้เนาะอย่างอันเนี้ยบิงซื้อมาจากร้านมัลตี้นะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เราใช้แล้วเราชอบเหมือนกัน คือถ้าพูดถึงเฮล่าตัวที่ดังของเขาที่เจนนี่ลง story ไปก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็น Spicy Nude Gloss น่าจะออกมาพร้อมๆกันแหละเนาะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อ gloss ก็จะเน้นความวาวของปาก ซึ่งสีเนี้ยพอเจนนี่ใช้ปุ๊บแล้วรู้สึกว่า โอเค ต้องซื้ออ่ะสำหรับสีนี้ที่เราชอบเป็นสีที่เจนนี่ใช้เลยสีเบอร์ 462 นะคะ เดี๋ยวบิงจะลองทาทับบนลิปบาล์มให้ดูอย่างบางทีเราก็จะใช้คู่กันเนาะก็ทาลิปบาล์มก่อนแล้วก็ทาลิปกลอสทับ คือเป็นลิปกลอสที่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะอย่างบางอันที่เราทาไปคือแบบพอเม้มอย่างเงี้ยมาเป็นแบบปับปับเลยคือผมแบบติดแบบเป็นปึ๊บปับถ้าใครตามหาลิปกลอสดีๆสำหรับปีนี้บิงให้เป็นตัวนี้ของเฮล่าเพราะว่าสีสวยใช้ได้กับทุกลิปเลยคืออย่างบางทีเราทาสีนี้ทับไปมันก็จะได้เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอะเนาะต้องมีสิแม่รออะไรล่ะ ถูกและดีกันบ้าง อันนี้ราคาหลักร้อยนะคะ ราคาแบบดีงามมากๆแล้วใช้ดีมากจริงๆนะคะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งลิปของแบรนด์ไทยนี่แหละที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ก็คือของ Q Place นะคะ จริงๆ ออกมาหลายรุ่นมากๆ แต่ว่ารุ่นที่บิงรู้สึกว่าบิงให้ในปีนี้นะคะ เป็นรุ่น Feel This Kiss นะคะ Watery Lip Stain คืออันนี้มันจะเป็น texture ที่ใครหาลิปที่เนื้อเบาที่สุดก็ต้องแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เบาถูกและดี เขาเป็น watery เนาะมันจะเป็นเนื้อน้ำไปเลยเป็นลิปจิ้มจุ่มที่เป็นเนื้อน้ำซึ่งทาออกมามันจะให้finish look ที่มีความเหมือนเป็นสีปากเราไปเลยอะคือมันจะไม่ได้matte แบบ matte matte ไปเลยเนาะแล้วมันก็จะไม่ได้มันเหมือนลิปบาล์มคือมันจะเป็นลิปที่ให้ texture เหมือนปากเราจริงๆอะข้อดีคือสีชัดมากคือพอเราปาดไปปุ๊บอะมันเกลี่ยง่าย มันสามารถทาปื๊ดเดียวแล้วก็ใช้นิ้ว tap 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 อะมันก็จะแบบทั้งปากแล้วมันก็จะดูเป็นสีเหมือนฉันตื่นมาแล้วปากฉันเป็นสีเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นสีที่ตรงกับสีปากเราเลย บิงจะชอบใช้เวลาก่อนลงลิปสีอื่นนะ อันเนี้ยมันจะเป็นสีเบอร์ 9 ชื่อว่า Milk Tea นะคะ คือปากบิงก็จะสีโทนประมาณเนี้ย แล้วก็อีกสีหนึ่งที่บิงใช้คู่กันก็คือสีที่เราทาทับลงมานะคะ จะเป็นสีเบอร์ 01 เป็นสี Little Fox นะคะ จะเป็นสีออกโทนส้ม แล้วพอมันมาทาด้วยกันอะมันทำให้ลุคมันเป็นแบบ ปากเป็นสีเนี้ย แกเข้าใจคำว่าธรรมชาติว่าใครหาลิปแนวแบบสบายสบายปากทาได้ทุกวันนะคะ everyday look แล้วก็ราคาถูกอ่ะแนะนำเป็นอันนี้ของ Q Paste เพราะว่าใช้แล้วชอบแน่นอน อาจจะหมดแล้วนะคะ มาอันต่อไปนะคะ ใกล้ๆละอีกนิดนึงเท่านั้นทุกคนก็จดไว้ทีเดียวนะคะ อันนี้นะคะเป็นของ Lancôme ซึ่งเป็นลิปที่ปีนี้เราใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันสวยหรูดูแพงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้มันจะเป็นคอลเลกชันที่เป็น limited ของเขา มันจะเป็นรุ่น Absolute Rouge นะคะ จะเป็นรุ่นขายดีของ Lancôme อยู่แล้ว ซึ่ง packaging บิงให้คะแนนมาก มันน่ารักมากมันกดอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันใช้ง่ายอ่ะ จริงๆมันมีทั้งหมด 3 สีนะคะ แต่ว่าสีที่เราใช้แล้วเราชอบมากๆ ใช้แล้วแบบติดใจก็คือรู้สึกว่าหมดก็จะต้องไปซื้อใช้นะคะ สีอันนี้จะเป็นสีเบอร์ 274 นะคะ ชื่อสีว่า French Romance มันจะเป็นสีออกแนวแบบนูดส้มผสมชมพูที่ไม่นูดจนเกินไป เออ เป็นสีผู้ดีมาก แล้วก็อันเนี้ยนะคะ เนื้อลิปสติกมันจะเป็นเนื้อครีม ซึ่งถ้าปกติอ่ะเราจะไม่ใช้เนื้อครีมเลย แต่พอมาลองเนื้อครีมของ Lancôme อันเนี้ย พอทาแล้วเพื่อนก็ถามว่าสีนี้สวยของอะไร ก็คือสีมันสวยมากๆ มันจะให้ความรู้สึกปากแบบชุ่มชื้น เบาสบายปาก แล้วก็สีมันค่อนข้างแน่นนะคะ เป็นเนื้อครีมที่แน่นมากๆ คนไหนที่มีปัญหาคือเป็นคนแบบปากแห้ง ปากแตก เป็นคนที่แบบปากค่อนข้างแห้งไม่ชอบทาลิป matte อะบิงแนะนำเป็นรุ่นนี้ของ Lancôme ราคาพันกว่าบาท แต่ว่าคุ้มแน่นอน packaging ก็คือดีงาม ไม่แน่ใจว่าสีนี้หมดหรือยัง แต่ว่าถ้าหมดแล้วมันน่าจะมีขายเป็นแบบรุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่ limited edition ของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่แบบราคาถูกและดีมากค่ะ อันนี้จะเป็นของ Cathy Doll จะเป็นรุ่น Lip and Cheek Nude Matte Tint นะคะ จะเป็นลิปที่สามารถใช้ได้ทั้งแก้มแล้วก็ปาก ซึ่งราคาแบบหลักร้อย แต่ว่าคุณภาพ work มาก ใครชอบแนวลิป matte นะคะ แนะนำเป็นตัวนี้มันจะไม่ใช่ matte ที่แบบแห้งแตกลอก สบายปากคือทาแล้วรู้สึกว่ามันเกลี่ยง่ายมาก คิดว่าเป็นลิปราคาถูกที่ทำเนื้อออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็สามารถทาแก้มได้ด้วยสีที่บิงจะใช้บ่อยที่สุดจะเป็นสีเบอร์ 8 มันจะเป็นสีโทนส้มอิฐนะคะ ใครชอบสีโทนเข้มๆอ่ะก็มาดูของเป็น Cathy Doll ได้ เพราะว่าจริงๆลิปพวกนี้มันจะสีค่อนข้างเข้มเนาะ เข้มแบบสไตล์สาวเก่าอะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าลิปที่สีชัดเป็น matte แล้วก็ทนทนอ่ะ อันเนี้ยเป็นอีกอันนึงที่ทนมากๆเหมือนกันในราคานี้นะคะ แนะนำว่าของมันต้องมีเพราะว่าราคาดีมากมาถึงอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์โปรดของเรานะคะ ถ้าพูดถึงลิปสติกแบรนด์อันนี้ขาดไปไม่ได้นะคะ ก็คือของ YSL นะคะ พูดถึงลิปแล้วอันเนี้ยเป็นรุ่นที่บิงให้ของเขาเลย คือบิงชอบมากๆ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้บ่อยนะคะ เป็นรุ่น Rouge Pur Couture นะคะ สีเบอร์ที่บิงใช้บ่อยๆ บิงใช้บ่อยๆอยู่ 2 สีนะคะ ก็คือเบอร์ 139 กับเบอร์ 141 ซึ่ง 139 ก็จะเป็นสีเบอร์ที่เราทาอยู่ มันจะออกเป็นโทนแบบเกือบแดงหน่อยเป็นชมพูเกือบแดงนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งถ้าพูดถึงสี 141อ่ะมันจะเป็นโทนส้มชานม ซึ่งคอลเลกชันเนี้ยบิงรู้สึกว่าจะเป็นคอลเลกชันที่ฮยอนอามา X กับ YSL มั้งไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะยังมีขายอยู่ไหม แต่คิดว่าน่าจะมีนะคะทุกคน ซึ่งลิปอันเนี้ยมันจะเป็นลิปเนื้อที่ออกแนว creamy เหมือนกันก็คล้ายๆกับเนื้อ Lancôme เลย แต่ว่าบิงชอบของ YSL เพราะว่ากลิ่นเขาหอมมาก คือมันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เขาเนาะ จะเป็นรุ่นไหนๆก็จะมีกลิ่นประมาณนี้ สีชัดมากนะ ปาดทีเดียวแล้วมันก็สีชัดแล้ว แล้วเนื้อมันลื่น ด้วยความที่เนื้อมันลื่นมันก็เลยใช้แล้วสีค่อนข้างชัดอะเนาะ เหมือนปาดแค่แบบตึบ ก็ทั่วแล้ว แล้วเราก็อาจจะใช้นิ้ว tap ๆหน่อยถ้าใครไม่ชอบมันมากให้มันดูแบบฟุ้งๆอ่ะแถมได้ปะยี่ห้อเดียวกันรวมกันเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเลยอะแต่ว่าแบบอันนี้มันไม่ได้จริงๆแต่ว่ากลัวแบบว่าจะไม่ครบนะคะแต่อันนี้เป็นอีกอันที่ชอบมากเหมือนกันอันนี้ของ YSL อันนี้มันจะเป็น packaging อันใหม่นะคะคือใช้มาตั้งแต่เป็นรุ่นนี้จนตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมารุ่นนี้แล้วที่บิงชอบอาจจะเป็นสี 214 ซึ่งเป็นสีที่เพิ่งออกมานะคะซึ่งเนื้อมันจะเป็นเนื้อ stain ทาปากไปแล้วมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเบาปากสบายปากแต่ว่ามีความติดทนมากใครมองหาลิปที่ติดทนแล้วก็เป็นเนื้อแบบน้ำๆอ่ะพวกรุ่น stain อย่างเงี้ยค่อนข้างตอบโจทย์นะคะคือเราจะไม่ค่อยเจอส้มแบบสไตล์แบบส้มอ่อนๆแต่ว่าทาแล้วกลบสีปากมิดอะแล้วก็บิงชอบตัว applicator เขามากเพราะว่า applicator ของ YSL อะข้อดีคือมันแบบกักเก็บลิปได้ดีแล้วมันทาแล้วแบบไม่ค่อยเลอะเทอะอะอันนี้มันก็จะให้ลักษณะแบบปากสุขภาพดีเลยใครแบบอยากได้ลิปแนวสุขภาพดีอีกอันนึงแล้วก็กลิ่นหอมๆใช้ง่ายๆนะคะตัวนี้ของ YSL คือเลิศมาถึงอันสุดท้ายของเรานะคะขอยกให้อันนี้นะคะเป็นแบรนด์ที่ขายไม่ได้เช่นกันก็ติดทุกปีเนาะของ Bobbi Brown นะคะลิปสติกเขาค่อนข้างเยอะสำหรับรุ่นที่ปีที่แล้วที่บิงใช้และบิงชอบที่สุดนะคะบิงยกให้เป็นตัวนี้ก็คือ Bobbi Brown เป็นรุ่น Luxe Defining Lipstick นะคะจะเป็นลิปสติกที่มาในแท่งแบบเป็นปากกาเงี้ยซึ่งอันนี้เราเพิ่งทำ review ไปเมื่อไม่นานมานี้หลังจากนั้นเราก็ใช้มาตลอดเรารู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือนางอาจจะเป็นเหมือนปากกาข้อดีคือมันง่ายแล้วมันสามารถวาดรูปปากได้ไงคืออย่างอื่นมันก็แบบมันก็จะแบบไม่สามารถเข้าร่องได้เนาะอันนี้ก็คือสามารถอย่างแบบบางทีเราอยากได้ปาก look แบบใหญ่ๆหน่อยเราอาจจะสามารถวาดเติมขอบปากได้ซึ่งอันนี้เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างสะดวกมากๆกับการใช้งานแล้วอย่างอันที่เราชอบนะคะคือเนื้อรุ่นนี้มันจะเป็นเนื้อรุ่นเดียวกับตัวของเขาที่เป็นตัว Luxe ก็จะเป็นแนวแบบเนื้อซาตินเนื้อแบบว่า creamy creamy หน่อยแต่ว่าอันเนี้ยคือพอเราทาแล้วเรา tap ๆมันจะให้ texture ที่เปลี่ยนไปเป็น matte ช่วงเนี้ยเทรนด์แบบว่าปากใหญ่ก็มาใช่ไหมอย่างบางคนแบบอยากชอบเป็นคนทาลิปสติกเกินอยู่แล้วแล้วก็อยากได้ตัวที่ช่วยในเรื่องของการวาดปากอะไรเงี้ยตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าตอบโจทย์มากอยากป้ายยาคือเนื้ออันเนี้ยจะเป็นเนื้อ creamy matte อย่างที่บิงบอกเลยคือพอทาไปตอนแรกมันจะเป็น look ครีมแล้วพอเราใช้นิ้ว tap ๆมันก็จะออกมาเป็น look matte ซึ่งเราสามารถเอาไปทา ombre ได้ด้วยอันนี้มันง่ายจริงๆกับการใช้งานสำหรับใครที่ชอบแต่งปากแนวแบบเขียนปากเอยหรือว่าทำให้แบบขอบปากมันดูฟุ้งๆอ่ะตัวเนี้ยถ้าได้ลองก็น่าจะชอบกันนะคะสีเขาก็มีหลากหลายสีมากแต่ว่าสีที่บิงใช้และบิงชอบที่สุดก็จะเป็นสีโลโคโค่นะคะมันจะออกเป็นโทนแบบอย่างเงี้ย เธอแดนเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ Top 10 Favorite Lipstick ประจำปี 2020 นะคะ ก็เอาเป็นว่าตาแตกเชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะโดนไม่มากก็น้อย ซึ่งบิงก็คาขามาให้เป็นลิปที่เราใช้ตลอดทั้งปี แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบมัน work มากอยาก review นะคะ เรียกได้ว่าครบครันทุกแบบนะคะ แล้วก็โทนสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนสีที่บิงใช้ประจำพยายามหามาให้ครบทั้งหมดจบในคลิปเดียวนะคะ ก็ใครชอบอันไหนเหมือนกันเม้นบอกใต้นี้ได้นะคะสำหรับวันนี้มาป้ายยาแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยจ้าอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์